แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเสริมหล่อนิดนึงนะครับผมขอเอาโอเคครับขอบคุณครับ สีเจ็บมากนะครับ ต้องขอบคุณพี่กุ้งคุณริต้านะครับผมในสูตรนี้สวยมากเลยนะฮะชอบไหมครับ ดูหล่อขึ้นทันทีเลยนะใส่สูทตัวนี้เข้าไป <laughs> ก็ มีเพลงใหม่ล่าสุดนะครับผม เอ็ม วี ปล่อยออกไปแล้วนะใครดูยัง ชอบไหมครับ แต่ส่วนใหญ่เขาบอกว่า อะไรนะ ขาว นี่ดูฟังเพลงหรืออะไรครับเนี่ย โอเคเดี๋ยวผมมีเพลงซิงเกิลใหม่ล่าสุดมาฝากนะครับชื่อเพลงว่าอยากจะมาไหมนะครับผมไปฟังกันไหมครับ ตาฉันตาเวลาเธอมองฉันนั้น ใจสั่นๆตุบตับมันฉันไม่ทัน เมื่อโดนมือเบาๆกี่ครั้งที่เจอโอ้เธอ ใจสั่นอีกแล้วสิอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียว เป็นอาการอึดอัดที่เธอเก็บไว้ แค่คนเดียวในใจเธอรักฉันอยู่ บอกเขาเขากับคนที่รักเธอดู หัวใจ พอเธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่ารอแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียวอยากให้เธอรู้ ว่ามันหัวใจ มันมีแต่เธออยู่ข้างใน รอแค่เธอเปิดหัวใจกับฉันโอ้ ทุกทุกวันจะมันกระวนกระวายกับมันทุรนทุรายแต่ฉันไม่เจอจะทำอะไรก็เพลอแค่ใจมันมีแต่เธอเพียงเธอคนเดียว baby อ่ะขอเสียงหน่อยได้ไหม แดนเซอร์ยังไม่มา เป็นอาการอึดอัดที่เธอเก็บไว้ แค่คนเดียวในใจเธอ รักฉันอยู่ ลองเพลาๆกับคนที่รักเธอดูหัวใจ ให้เธอเดินเข้ามาอยากจะมาไหมในใจที่มันว่างเปล่าโปรดแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหมในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียว อยากจะมาไหม ในใจที่มันว่างเปล่าโปรดแค่เธอมาเป็นคนครอบครองอยู่ด้วยกันไหม ในใจที่รอให้เธอให้เธอแค่คนเดียวอยู่ด้วยกันไหม แค่เธอเปิดใจแล้วลองรักกันดูสักที เพราะหัวใจ เป็นของเธอ แค่คนเดียว ขอบคุณครับขอบคุณมากเลย โอ้โห น้อง AF เก้า น่ารักมากเลยเต้นเพลงได้พี่ได้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณครับ ฮะอ๋อ
ก็เมื่อกี้เห็นถามว่าอยากจะมาไหม
ครับ
ก็บอกได้เลยว่า มากค่ะ
โอ้โห
ไม่ก็เพราะว่าปอเนี่ยก็
ครับ
ปลื้มปลื้มมานานแล้วนะคะกับ Tao คนนี้ตั้งแต่ปีที่แล้วแล้ว
ปีที่แล้วเลยเหรอฮะ
อ่า
นี่ได้ไปดูคอนเสิร์ตป่ะครับ
ไปดูสิคะ
จริงปะเนี่ย
ใช่เราก็มีโอกาสได้ไปอยู่ข้างล่างแล้วก็มองเห็นเธออยู่ข้างบนแต่วันนี้เราได้มีโอกาส มายืนข้างเธอข้างบนนี้เหมือนกัน
โอ้ โห หน้าแดงแล้วผมเขิน
ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ยินดีเลยครับผมคุณโอ้ โอเคครับผมขอบคุณมากเลยครับ
ผู้หญิงเซนซิทีฟ
คนเซนซิทีฟใช่ไหมครับก็โหขอบคุณมากนะครับแต่ว่า ซิงเกิลใหม่เนี่ยยังไม่หมดแค่นี้ใช่ไหมของ เอ เอฟ เก้า
ใช่แล้ว
ต่อไปเป็นคิวของใครครับ
เป็นคิวของสาวสวยเรียกว่าสาวเซ็กซี่
ว้าวใครเอ่ย
ใช่ อยากจะรู้ไหมคะว่าเป็นใครเอ่ย นั่นน่ะ
พร้อมหรือยังพร้อมหรือยังครับ ขอเสียงดังๆหน่อยพร้อมหรือยัง โอ้ยคนอีสานมีแห้งสำนีบ่วะ ขอ louder หน่อย louder หน่อย ขอ louder หน่อยขอเสียง louder หน่อยแล้วเออ เอาอีกเอาอีกเอาอีกแล้วเออ โอเคพบกับน้องไอซ์เลยครับ
เชิญค่ะ